เดี๋ยว
ไม่ได้มาไม่มีใครบอกด้วยนะเนี่ย
โอเค
เขามา
มาแม่เอาดิ
คดีก็ไม่มีใครบอกไงว่าบีมมาไง
โอ้ยเขาจะ
มาคดี
ไอ้นี่ปะวะ
โท กับตะวันนะครับ
ห้องไหนอะพี่
ห้าศูนย์ห้า
ของพี่ซี
อันนี้เสร็จเสร็จเสร็จ
เอาดิพร้อมยังแม่พร้อมยัง
ยังเลย ยังไม่ได้ขึ้นเลยตอนนี้ไม่อยากขึ้นเลย
แม่ มองมอง
นัดอัดอัดให้พี่หน่อย แนวนอน
ถือนิ่งๆอ่ะมือมือนิ่งๆ
ระวังระวังนิ้วบังเลน อ่ะถ่ายถ่ายนิ้วอย่างเดียว
อ่ะสวัสดีลูกเพจนะครับอ่ะ เข้ามายังยังโอเคไม่เป็นไร
วิดีโอเหรอ
เอามา
หาวมาถึงก็หาวเลยไม่ถ่ายไม่ทัน
อ่ะ แมวให้นัดใช่ไหม
อ่ะสวัสดีลูกเพจทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับ มาให้กำลังใจน้องนิวนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
พี่แมวถ่ายตอนหาวทันปะ
ใครหาว
เอายังพร้อมยัง
พร้อมยัง
เอาเลยครับ
อ่ะ
อ่ะ
ถามนะ
แม่ถามเลยแม่ตั้งคำถามเลยดิ
เดี๋ยวก่อนเนี่ย ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นนานแล้วสักพักแล้ว
ว่าจะถามว่า
อ่ะ
สวัสดีน้องนิว
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มา มาขึ้นศาล
ใช่ค่ะมาฟังคำพิพากษาค่ะ
อ๋อ
ก็ถ้าถามว่ามีความหวังไหมก็ไม่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่สู้คดีมาตั้งแต่ปีหกสาม ไม่ไม่เคยไม่เคยเฉียดเข้าใกล้คำว่ายุติธรรมเลยสักครั้ง วันนี้ก็เลยไม่ได้หวังอะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็แค่อยากจะบอกว่าเออถ้าเขาจะพรากไปได้เขาก็พรากไปได้แค่อิสรภาพแหละ
อ๋อ
เขาพรากอุดมการณ์พรากการต่อสู้ของเราไปไม่ได้หรอก ถ้าวันนี้ต้องเข้าไปจริงๆก็ ก็ถือว่าทำใจในระดับหนึ่งค่ะแบบ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นก็แต่แต่แต่ถ้าจะให้ดีก็อยาก อยากออกกลับกลับไปฉลองวันเกิดแม่แล้วก็ไปดูแลพ่อที่เพิ่งออกจาก ไอ ซี ยู ก็ถ้าเขายังแบบเห็นใจนะคะก็ขอให้เขาปล่อยกลับไปฉลองวันเกิดแม่หน่อย
อันนี้คดีของของของวันม็อบไหนวันไหนที่ว่าโดน
เออยี่สิบแปดตุลาค่ะเป็นม็อบแฟชั่นราษฎร
อ๋อ ตั้งแต่หกสามปะ
ใช่ค่ะตั้งแต่หกสามก็สู้คดีมาอันนี้ก็เจ็ดละสี่ปีละ
โอ้
เรียกได้ว่าเสียเสียเวลาชีวิตสุด
แค่ใส่ชุดไทยนะไม่ได้ทำอะไร
ใช่ไหม
ๆใช่ใช่คือพฤติการเขาตัดสินจากคนรอบข้างว่าคนรอบข้างกราบเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งซึ่งก็มีทนายบางคนทักมานะคะที่ไม่ใช่ทนายศูนย์ทักมาว่าเอ้า ทำไมคำพิพากษาถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือทั้งที่มันไม่ควรที่จะผิดด้วยซ้ำ
อืม ลุงดอนมีอะไรถามน้องไหม ไม่มีเหรอโอเค
คุณทักษิณ ได้อภัยโทษ รู้สึกยังไงมั่ง
ก็คิดว่าเราเราไม่รู้ว่าหลักเกณฑ์ของอภัยโทษคืออะไรค่ะแม่เพราะว่าหนูเองก็ไม่มีความรู้แต่ว่าคิดว่าอาจเท่าที่ถามมาก็เหมือนกับว่าจะต้องแบบติดติดไปส่วนหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยแต่คุณทักษิณก็คือ ยังไม่ได้ติดเลยแต่ก็คือยังไงก็ดีใจด้วยค่ะยังไงเขาก็ไม่ควรโดนอะเนาะ เราอาจจะต่างความคิดเห็นกันแต่ก็ ถ้ากฎหมายมันไม่ถูกต้องเราก็มองเป็นเรื่องๆไป
อ๋
ค่ะ
ขอบคุณครับประมาณนี้แหละให้น้องพักเดี๋ยวน้องกี่โมงครับเนี่ยขึ้นไปกี่โมง
หนูยังไม่อยากขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อบัลลังก์ไหนอะ
หนูว่าจะขึ้นสี่น่าจะสี่ศูนย์สามค่ะหนูว่าจะขึ้นประมาณเก้าโมงสิบนาทีประมาณนั้นแหละ
สี่ศูนย์สามอ๋อ ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปให้กำลังใจน้องกันได้ข้างบนนะครับห้องสี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สามค่ะศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะ
โอเคครับ
ก็คือถ้าอยากอุดหนุนก็สามารถเข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ก จตุพรแซ่อึงค่ะตอนนี้ก็มีหมวกมาจำหน่ายนะคะเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วน
ครับ
ค่าต้องเข้าไป
อ๋อ
ไม่รับบริจาคนะคะ แต่ว่าขายหมวกค่ะ
ขายของค่ะขายของค่ะ
ขายหมวกขายของขายของ
ของอ่ะ
ช่วยน้องซื้อด้วยนะลูกเพจ
เข้ามาซื้อได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพจอะไรนะเพจของ
ชื่อเฟซจตุพรแซ่อึงภาษาอังกฤษ
อ๋อครับเข้าไปสั่งได้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับโอเคประมาณนี้
ขอบคุณมากมากค่ะ
สวัสดี
เราก็จะเดินอยู่ด้านนอกเราจะไลฟ์อยู่ด้านนอกนะเราจะไม่เข้าไปด้านในให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ บรรยากาศสดๆนะครับดีครับ เราเข้าไปประตูด้านในไม่ได้ เออ เราก็อยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยว เอ่อลงไลฟ์ก่อนนะลูกเพจเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเราไลฟ์ไม่ได้เพราะเราเข้าไปข้างในไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์ใหม่ตอนน้องลงมา น้องอยู่ห้องสี่ศูนย์สามนะครับบัลลังก์สี่ศูนย์สามนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ นี่เราก็ ต้องไลฟ์อยู่ด้านนอกนะเราเข้าไปด้านในไม่ได้ ทำไมวันนี้มาสาย วันนี้มาสาย วันนี้ผมมาก่อนลุงดอนนะเป็นประวัติศาสตร์เดี๋ยวฝนตกแน่เลยผมมาก่อนลุงดอน <laughs> อันนี้ลุงดอนมาสายนะครับ <coughs> เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไลฟ์กันใหม่นะลูกเพจ อ่ะพี่ทนายก็มาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรารอ ชมบรรยากาศครับ